แชทฉ่ำขนาดเนี้ยก็ Don't worry ไปเลย เพราะเรามี K SHOP Pro ช่วยไว้ไง เลิศมาก ก็แพ็กเกจ K SHOP Pro ใน KSHOP อ่ะเขารวมแชทไปในหน้าจอเดียว จะแอปฟ้าแอปเขียวหรือแอปหลากสีอ่ะ คือครบจบไม่ต้องเข้าออกทีละแอป
แถมยังเปิดบิลและเช็คการชำระเงินจากในแอปได้เลย
ตอบลูกค้าก็ไวสะดวกถูกใจเพราะเขาเอออาวิธีใช้เนี่ยก็ง่ายๆ แค่เข้าไปที่ขายออนไลน์ปุ๊บ จากนั้นก็เลือกที่ร้านค้าของเราปั๊บ ดูไปที่เมนูรวมแชทเนี่ยเขารวมไว้ทุกแพลตฟอร์มในหน้านี้เลย noti แจ้งมาเนี่ยเราก็เข้าไปตอบได้แบบสับๆ ได้ในนี้เลย ถ้าลูกค้าโอเค say yes เนี่ยเราก็แค่กดเปิดบิลตรงนี้ แล้วเช็คได้ด้วยนะว่าลูกค้าเนี่ยจ่ายเงินหรือยัง พูดก็พูดนะแพ็กเกจ K SHOP Pro ใน KSHOP มันเหมาะสำหรับคนขายของออนไลน์แบบมากๆเลยอะแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเองอะอุ้ยถูกมาก ได้ทั้งรวมแชทแถมยังมีระบบจัดการสต็อกกับดูด ซี เอฟ ไลน์ให้ด้วยอะและทุกฟีเจอร์อะใช้ได้ไม่อั้นอุ้ยคุ้มกว่าโปรร้านเราอีกอะ
สมัครแพ็กเกจ K SHOP Pro ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับ Cash Back สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปเลย
ถูกใครยังไม่มีก็สมัครเลย